เราไม่มีคอมมิวนิสต์แล้ว มีแต่ผู้ได้รับผลกระทบจากการ ปราบปรามคอมมิวนิสต์ท่านประธานครับ ท่านประธานก็เคยเห็นตั้งแต่ในสมัยที่เราเป็นครูใหม่ๆ ผมก็เป็นครูใหม่ๆแล้วก็มีคนติดตามตลอดเวลา รายงานเพื่อเอาเงินกรมนนี่แหละครับท่านประธานครับ แต่วันนี้ เอาเงินของรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐบาลใหม่ครับ ห้าพันยี่สิบสี่ ล้าน ปีที่แล้วได้งบประมาณไป ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านท่านประธานครับ ผมอภิปรายว่า กรมนคือเห็บในวงราชการ นะครับดูดงบ ราชการไปเปล่าๆ ใครคือกรมนท่านประธานครับ กรมนระดับชาติผู้อำนวยการกรมนคือนายกรัฐมนตรี ไปที่ไหนก็ตำแหน่งนายกก็ไปด้วยกันนี่แหละครับผู้อำนวย